สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม พบกับบ่าวหมอนเกษตรพอเพียงครับนะครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องเฮานะครับผมมาเลี้ยงควายนะครับผม เลี้ยงอยู่หัวนานี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ฝนตกนะครับ มีน้ำแล้วนะครับผม ทุ่งนานะครับ มาเขามีน้ำแล้วนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ นี่ก็เป็นบ่อนะครับ บ่อน้ำ เอาไว้ให้น้องๆเพิ่นได้ลงเล่นนะครับ น้ำก็ยังบ่ใสเด้ เพราะว่าฝนตกใหม่เนาะ น้ำยังขุ่นอยู่นะครับ น้องๆก็อยู่ข้างเทิงเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ข้างป่านะครับ จ่งไว้นะครับ เป็นเดิ่นไว้ให้น้องๆเพิ่นได้เล็มหญ้าครับ จ่งไว้นะครับ บ่ได้เฮ็ดไฮ่นานะครับ ตรงนี้ เป็นเดิ่นไว้เลี้ยงน้องๆครับ หรือว่าอนาคตก็สิปลูกเฮือนปลูกบ้านก็ได้นะครับ ตรงนี้เอาไว้ให้ลูกหลานเพิ่นปลูกบ้านนะครับ ข้างเทิงก็จะมีถนนนะครับ พี่น้อง มีถนนนะครับ มีไฟฟ้าฮอดเลยเด้นะครับผม นี่นะครับ พาน้องๆเพิ่นออกมาเล็มนะครับ เพราะว่ามื้อเช้าก็สับหญ้าให้เพิ่นแล้ว อาจจะมีเสียงลมนำนะครับ น้องๆบ่าวหมอนก็มีอยู่เจ็ดตัวนั่นเองนะครับผม เพศผู้มีสองตัวนะครับ ตัวนี้แหละครับ กับตัวเล็กๆนะครับ ตัวน้อยนะครับ นอกนั้นก็เป็นเพศเมียหมดนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ เพิ่นก็สิเล็มแล้วครับ แลงๆแล้ว เพิ่นย้านสิใกล้ฮอดเวลาเข้าคอก เพิ่นก็สิกินได้พี่น้อง นี่นะครับ บรรยากาศบ้านเฮาครับ มื้อนี้ก็ครึ้มๆนะครับผม เอาๆจักหน่อย คือฝนสิตกนี่แหละครับ ทางข้างก็จะเป็นป่าเด้ครับ ของป่าของที่นานะครับ ทางล่างก็จะเป็นที่นา ป่าข้างๆก็เป็นของแปลงข้างเคียงนี่แหละครับ นี่เพิ่นก็สิเล็มหญ้าครับ เป็นหญ้าที่เฮาปลูกนะครับ แพงโกล่า เพิ่นเล็มแล้วนะครับ เป็นหญ้าแพงโกล่านะครับ ทางนั้นก็จะเป็นลูซี่นะครับ บ่าวหมอนปลูกปีกายครับ ขออภัยครับ ปลูกปีกายนะครับ เพิ่นก็อยาก เพราะว่าช่วงนั้นเฮาขุดบ่อนะครับ รถขนดินเพิ่นเหยียบเนาะ เฮาก็ยังบ่ได้ปลูกใหม่ ปีหน้าคงจะดันป่านะครับ ออกต้นไม้น้อยนี่ออกก็จะปลูกเพิ่มนะครับ สิซื้อเม็ดพันธุ์เพิ่นมาหว่านใหม่ มีขี้เหล็กนำเด้พี่น้อง ต้นขี้เหล็กเด้ครับนี่ บรรยากาศบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับ เลี้ยงควายนำกันครับพี่น้องนะครับผม มากับเพื่อนคู่ใจเด้นะครับ น้องดำกับน้องหมี เพิ่นก็สิมานะครับ เลี้ยงเป็นหมู่บ่าวหมอนนะครับ คอกก็จะอยู่บ่ไกลครับ ประมาณ 100 เมตรเนี่ยครับ ก็จะต้อนเพิ่นไปนำถนนแล้วครับ นำทางก็จะกลับคอก ให้เพิ่นเล็มจักหน่อยก่อน ว่าอยู่ในคอกแล้ว 2 มื้อแล้วเนาะ ฝนตกรินนะครับ บ่ได้เอาออก บรรยากาศนะพี่น้อง บรรยากาศเรียวๆ นะครับผม นี่นะครับพี่น้อง จักหน่อยก็สิพาเพิ่นเข้าคอกแล้วครับ บ่าวหมอนเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับผม ขอบคุณทุกท่านมากๆ เลยนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ